อะไรแม็กอะไรแม็กอ๋อนั่งตรงนั้นสบายใจโอ้เอ็นใหญ่เลยครับเอ็นใหญ่โอ้โห ไม่เบาจริงๆแล้วผู้ชายแบบนี้โอ้
โอ้ยาวอีกยาวอีก
มุกเยอะมาก
อะไร พอแล้ว ถึงอะไร
พอแล้ว
ถึงแม็กได้นะ ถึงแม็กเหรอ
คนนี้จัดบุไร เคยไป
พี่เข้าใจ
แม็กลมแรงลมแรงแม็กลมมาทางซ้ายแม็ก
ไม่ต้องล้าง
ดาวแต่เบาๆเลยนะ ดาว ดาว
เล่นมากไปหน่อย
ดาว ห้ามหลับนะ
บอกให้เงยหน้าก้มตลอด เถิบไปนิดนึงได้ไหมคะไม่ใช่ค่ะเถิบไปทางนู้นค่ะเอาของยากค่ะ อยากจะใกล้มุกจังเลย
เที่ยวก็ไม่บอกเลยเขาเห็นเก้าอี้มันวางอยู่เลย
ใกล้
ไม่เห็นเครื่องสำอางพี่
ก็นี่ไงพี่ก็จะได้เที่ยวง่ายง่าย
ลงเครื่องเมื่อไหร่จ๊ะ